สวัสดีนักเรียนนะครับ ครูก็จะมาเฉลยโจทย์นะในหนังสือเรียน ของกระทรวงนะมสองเล่มหนึ่งนะครับหน้าห้าสิบแปด เป็น <coughs> ข้อสองใหญ่อยู่นะ ก็คือจงเขียนทศนิยมซ้ำต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนั่นเองนะครับเราได้มาถึงข้อสามย่อยกันแล้วนะที่ครูไฮไลท์ไว้เห็นไหม ข้อ สองจุดสาม นะครับ <coughs> ก็คือ ศูนย์จุดสี่แปดสี่แปด ซ้ำอ่านให้ถูกด้วยนะ ศูนย์จุดสี่แปดสี่แปด ซ้ำเราจะเขียนเป็นรูปทศนิยมได้อย่างไร อ่าก็ยังคง เฉลยสองแบบให้ดูนะก็คือวิธี สูตรสำเร็จนะครับกับวิธีจริงนะพร้อมๆกันด้วยนะครับ ข้อนี้โชคดีนะตัวเลขหลัง เอ่อตัวเลขหน้าจุดไม่ใช่หลังตัวเลขหน้าจุดทศนิยมเนี่ยมันเป็นเลขศูนย์นะคือเราต้อง พยายามเชียร์นะ <laughs> ให้เป็นเลขศูนย์เพราะว่าถ้ามันเป็นเลขศูนย์เนี่ยมันง่ายไม่ต้องมาแยกเข้าใจไหม ไม่ต้องมาแยกเราก็ สามารถทำได้เลยนะครับ โอเคนะมาดูกันนะครับวิธีที่หนึ่งนะก็คือวิธี สูตรสำเร็จ วิธีที่หนึ่งนะครับ ก็คือวิธี สูตรสำเร็จ วิธีสูตรสำเร็จนะครับก็มีหลักการที่ที่ครูเคยสอนมาในข้อหนึ่งกับข้อสองแล้วก็คือให้นักเรียนเขียนตัวเลขหลัง จุดทศนิยมนะหลังนะหลังนะครับขอย้ำนะหลังจุดทศนิยมเนี่ย ให้หมดเลยนะมันจะมีสี่ตัวก็แล้วแต่สองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวเขียนมันให้หมดเลยนะครับก็คือสี่สิบแปดนั่นเองมันจะซ้ำหรือไม่ซ้ำไม่สนเขียนไปเลยนะครับ สี่สิบแปด อ่าเขียนไปเลยนะครับสี่สิบแปดแบบนี้นะ จากนั้นนักเรียนก็จะลบ ลบตัวที่มันไม่ซ้ำ ตัวเลขหลังจุดทศนิยมที่มันไม่ซ้ำมันหาได้ไหมล่ะ มันไม่มีใช่ไหมก็คือไม่ต้องลบก็ได้แต่ถ้าลบก็ลบศูนย์ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องลบหรือถ้าจะลบก็ลบศูนย์นะ หารด้วย หารด้วย ตัวหารด้วยนักเรียนต้องเติมเลขเก้าอ่าเติมเลขเก้า เติมกี่ตัวล่ะก็เติมให้เท่ากับ จำนวนที่มันซ้ำหลังจุดนะที่มันซ้ำอ่ะมีกี่ตัวล่ะ สี่มันซ้ำไหมอ่ะสามถือว่าเป็นหนึ่งตัวแปดซ้ำไหมสามถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวก็เป็นสองตัวถูกไหมก็เติมเก้าไปกี่ตัว สองตัวแบบนี้นะครับ แล้วจะเติมเลขศูนย์ต่อจากเลขเก้านะเราต้องเติมเลขศูนย์ต่อเลขเก้าที่จะเติมได้ต้องดูว่าตัวเลขหลังจุดทศนิยมเนี่ย หลังจุดทศนิยมนะที่มันไม่ซ้ำมันมันมีไหม ถ้ามันมีเราก็ต้องเติมเลขศูนย์ถ้ามันไม่มีเราก็ไม่ต้องเติมนะครับคำตอบคือมันไม่มีนะ เราก็ไม่ต้องเติมศูนย์ต่อจากเลขเก้านะ สูตรแล้วจบแล้วแค่นี้ก็ตอบสี่สิบแปดลบศูนย์ก็คือได้สี่สิบแปดเท่าเดิม แล้วก็ส่วนด้วยเก้าสิบเก้านี่ เสร็จแล้วนะครับ แล้วถ้าตัดทอนได้เนี่ยก็ควรจะตัดด้วยนะ อันนี้เอาแม่สาม สามตัดได้นะครับแล้วก็เอาแม่สามตัด สาม สิบหกเป็นสี่สิบแปดอ่าสาม สามสิบสาม ก็ไม่มีแล้วเนาะ ก็จะได้สิบหกส่วนด้วยสามสิบสาม อันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยน อ๋ออันนี้โทษทีครู พลาดนิดหน่อยนะเปลี่ยน อะไรอ่ะ ทศนิยมให้เป็นเศษส่วนดิอืม โทษทีครับโทษทีครับอันนี้ต้องเป็นเศษส่วน นี่ ก็ได้สิบหกส่วนสามสิบสามจบแล้ว เรามาเช็คซิว่าตรงไหม สิบหกหารด้วยสามสิบสาม อ่ะเป๊ะเลยเห็นไหมดูเครื่องคิดเลขนะสิบหกส่วนสามสิบสามก็ได้ศูนย์จุดสี่แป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 ด นี่ก็จะเป็นการตรวจสอบ นะว่าตรงกันนะอันนี้ใช้เลขกดออกมานะครับ เอาละอันนี้ก็มั่นอกมั่นใจว่าถูกแน่นอน หายไปนิดนึงนะครับ เป็นคำตอบนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูวิธีที่สองกันนะ วิธีที่สอง นะ วิธีที่สองเราเรียกว่าวิธี จริง วิธีที่สองนะครับ วิธีจริง วิธีจริงเนี่ยนะจริงๆแล้ว มันไม่ยากเลยนักเรียนนะถ้าเราเข้าใจนะ แต่นักเรียนบางคนเนี่ยไม่ชอบทำนะชอบแต่สูตรสำเร็จนะซึ่งมันอาจจะมองว่าง่ายกว่าทำจริงแล้วมันก็ง่ายทั้งคู่แหละนะ อ่ะขั้นตอนแรกก็คือให้เรา สมมุติอ่ะให้เป็นตัว A ใหญ่อันนี้จะเป็นตัวที่ครูชอบสมมุตินะให้เป็นไอ้คือ ตัวสอนภาษาอังกฤษอะไรก็ได้นะ B ก็ได้ C ก็ได้ N ก็ได้อะไรก็ได้ อันนี้ครูให้เป็น A ใหญ่นะ ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่แปดสี่แปด ซ้ำนะครับก็จะคือ ศูนย์จุดสี่แปดสี่แปดสี่แปด ไปเรื่อยๆ อันนี้ให้จะเป็นสมการที่หนึ่งนะ จากนั้นเราก็จะเอา สิบ นะ เอาเลขสิบเนี่ยไปคูณสมการที่หนึ่ง เริ่มจากเลขสิบทุกครั้งนะ ก็ไล่ไปเลยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านอะไรเงี้ย แต่ ไม่ถึงล้านหรอกมันสิบร้อยพันเต็มที่แล้วนะ ก็เท่ากับนะ สิบ คูณสมการที่หนึ่งนะคูณข้างซ้ายก็ได้เท่าไหร่ สิบ เอ นะคูณตัวนี้นะครับ ก็จะได้ สิบ เอ ตัวนี้ แล้วคูณตัวนี้คูณด้านขวามือก็จะเป็น สี่จุดแปด คือจุดมันก็จะเลื่อนไปหนึ่งตำแหน่งถูกปะ ก็จะเป็น สี่จุดแปด แล้วก็ สี่ แปด สี่ แปด ไปเรื่อยๆ ครับ อันนี้คือสมการที่สอง แล้วเราก็ถามตัวเองว่าเฮ้ยไอ้ตัวเลขเนี่ย หลังจุดทศนิยมเนี่ย สมการที่หนึ่งกับสองเนี่ย มันเหมือนกันไหม เนี่ยสมการที่หนึ่งคืออันนี้กับสมการที่สองคืออันนี้มันเหมือนกันไหม สมการที่หนึ่งคืออะไรสี่แปดสี่แปดมันเริ่มที่สี่แล้วก็แปดแต่สมการที่สองมันเริ่มที่แปดแล้วก็สี่อันนี้ถือไม่เหมือนกันนะ เพราะถ้ามันลบกันแล้วมันจะไม่เป็นศูนย์ ถ้าไม่เหมือนทำไงนั่นก็เอาร้อยคูณต่อ ไม่งงนะครับเอาหนึ่งร้อยเนี่ยคูณต่อ คูณสมการที่ไหนก็คูณสมการที่หนึ่งคือสมการที่หนึ่งเนี่ยต้องเป็นตัวสมการที่ถูกกระทำหมด เอาหนึ่งร้อยเนี่ยคูณสมการที่หนึ่ง ทุกครั้งนะต้องคูณสมการที่หนึ่งนะครับ จากนั้นก็จะเป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยคูณสมการที่หนึ่งก็คือร้อยคูณ a ก็เป็นหนึ่งร้อย a นะ อ่ะขอโทษ หนึ่งร้อย a นะครับ แล้วเราก็เอาหนึ่งร้อยเนี่ยไปคูณด้านขวา อ่าตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยคูณ a ได้หนึ่งร้อย a หนึ่งร้อยคูณด้านขวาก็จะเป็นเท่าไหร่จุดก็จะเลื่อนไปสองตำแหน่งนี่ ก็จะเป็น สี่สิบแปดจุดสี่แปด นะ ก็จะเป็น สี่สิบแปดจุดสี่แปด สี่แปด ไปเรื่อยๆนะครับเป็นสมการที่ สาม โอเคไหมครับแบบนี้ แล้วนักเรียนก็ทำเหมือนเดิมอีกนะพอคูณเสร็จปุ๊บก็มาต้องมาตรวจเช็คทุกครั้งว่า สมการไหนที่มีตัวเลขหลังจุดทศนิยมที่มันเหมือนกันนะ เริ่มจากสมการที่หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด สี่ แปด สมการที่สอง แปด สี่ แปด สี่ แปด สี่ สมการที่สามสมการที่สาม สี่ แปด สี่ แปดเฮ้ย เฮ้ย สามกับหนึ่งมันเหมือนกันนี่หว่า อ่าเห็นไหมคือมันลงมันเป็นจุดสี่แปดสี่แปดสี่แปดอันนี้ก็จุดสี่แปดสี่แปดสี่แปดเหมือนกันนั่นแหละสมการไหนที่มันเหมือนกันเนี่ยนักเรียนก็เอามาลบกัน อ่าเอามาลบกันเลยนะครับก็ จะได้อะไรล่ะก็จะได้เป็น สมการที่สาม ลบสมการที่หนึ่ง เอาพยายามเอาสามตั้งเพราะสามเนี่ยมันเป็นสี่สิบแปดมันมากนะ หนึ่งร้อย เอ ก็มากกว่า A เห็นปะก็จะเป็นหนึ่งร้อย เอ ลบ A เท่ากับ สี่สิบแปดจุดสี่แปดสี่แปด ลบด้วย ศูนย์จุดสี่แปดสี่แปดไปเรื่อย แบบนี้ เห็นนะไม่งงนะ หนึ่งร้อยลบ A ก็จะได้เก้าสิบเก้า A เท่ากับ สี่สิบแปดจุดสี่แปดสี่แปดสี่แปดลบศูนย์จุดสี่แปด หลังจุดเนี่ยมันมันมันลบกันหลังจุดเนี่ยมันเอามาลบกันมันจะเป็นจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์มันก็เหมือนเอาจำนวนเต็มมาลบกันเท่านั้นน่ะ เห็นไหมก็เหมือนสี่สิบแปดลบศูนย์นะก็ได้สี่สิบแปด ลบศูนย์ ก็ได้สี่สิบแปดเท่าเดิมนะก็จะเป็นเก้าสิบเก้า เอ เท่ากับสี่สิบแปด ผ่านป่ะ A เดียวก็มีค่าเท่าไหร่ ก็จะมีค่าเป็นสี่สิบแปดส่วนด้วยเก้าสิบเก้า อันนี้ก็ตัดเหมือนเดิมนะก็เอาแม่สามตัดสามสิบหก เป็นสี่สิบแปดสาม คูณสามสิบสามเป็น เก้าสิบเก้าอันนี้ก็มั่นอกมั่นใจได้เลยว่าถูกแน่เพราะเมื่อกี้เรากดที่เรียกออกมาแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นคำตอบเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหม ตอบอันนี้นะครับ สิบหกส่วนสามสิบสามอันนี้ก็สิบหกส่วน สามสิบสามเป็นคำตอบที่ ถูกต้องแน่นอนนะ โอเคนะครับสวัสดีครับ